คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
เคยเกิดอาการที่ ไม่กล้าพูดไหมคะ ที่เรียกว่ากลิบค่ะ กลิบเป็นความเงียบนะคะ ที่อาจจะบั่นทอนศักยภาพของตัวเราและทีมได้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า ภาวะของการที่เกิดความเงียบนี้ หรือทำให้เรากริบ มันเกิดมาจากความกลัวค่ะ เรากลัวว่าเดี๋ยวจะพูดไปแล้วจะถูกใจไหม กลัวว่าพูดไปแล้วเดี๋ยวจะถูกตัดสินไหม กลัวว่าพูดไปแล้วเดี๋ยวจะถูกวิจารณ์หรือเปล่า กลัวว่าถ้าพูดไปแล้วจะถูกต่อว่าไหม กลัวว่าถ้าพูดไปแล้วจะถูกหัวเราะหรือเปล่า กลัวว่าถ้าพูดไปแล้วนะคะจะถูกมองไม่ดีไหม อาการกลิบก็เลยทำให้เราไม่กล้าพูดค่ะ ไม่กล้าถามค่ะ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวนะคะจะเสียเวลาคนอื่น ไม่กล้าแสดงความเห็นค่ะ เดี๋ยวนะ กลัวว่าคนอาจจะไม่ยอมรับ ไม่กล้าตัดสินใจค่ะ กลัวว่าเดี๋ยวเกิดผลออกมาไม่ดีจะทำยังไง ไม่กล้าเสี่ยง ริเริ่มสิ่งใหม่ ไม่กล้าพูดออกมาค่ะ เพราะกลัวว่าเกิดเสนอไปแล้ว แล้วผลที่ได้มันล้มเหลวล่ะ เกิดมันไม่เป็นผลล่ะจะทำอย่างไร ไม่กล้าบอกข้อสังเกตค่ะ ที่ตัวเองเห็นค่ะ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวคนจะหาว่า โอ๊ย คิดมากไปหรือเปล่า โธ่ อะไรกังวลเรื่องแค่นี้เอง มันอยู่บนพื้นฐานของความกลัวค่ะ กลัวคนอื่นจะมองว่าเรานั้นเป็นคนมองโลกแง่ร้าย กลัวว่าคนอื่นจะว่าว่ามือไม่พายยังเอาเท้าราน้ำอีก เห็นไหมคะว่าอาการกริบเนี่ย สิ่งที่มันซ่อนอยู่ข้างใน มันเป็นความน่ากลัวของการกลัวคนอื่น หรือกลัวใจตัวเอง กลัวในเรื่องของการพูดออกมา กลัวในเรื่องของการถามคำถามออกมา เพราะฉะนั้นภัยของความกริบอะค่ะ มันคือความเงียบที่เราไม่สามารถมองได้เห็นนะคะว่าหน้าตามันเป็นยังไงค่ะ แต่เจ้าตัวนี้ค่ะ มันจะผ่านออกทางการแสดงออกของเรา ทั้งการที่เราเรียกว่าการไม่พูดของเราที่เป็นความเงียบแล้ว และอาจจะผ่านค่ะ ออกมาทางภาษากาย หรือท่าทางของเราด้วย เช่น หน้าตาของเราที่แสดงถึงความกลัว ความวิตกกังวล ความประหม่านะคะ หรือความเครียดค่ะ ทำให้มันเป็นการกดนะคะ กดทับตัวของศักยภาพของเรา ไม่ให้ศักยภาพของเราค่ะ สามารถฉายแสง หรือสามารถที่จะเปล่งประกายออกมาได้ค่ะ จริงๆแล้วถ้าระดับความกลัวของคนเราอยู่ในระดับที่พอดีนะคะ มันก็ทำให้เวลาเราจะพูดอะไรคิดอะไรเนี่ย เราอาจจะคิดก่อน เอ๊ะ จะโพล่งขึ้นไปเลยดีไหม ไตร่ตรองก่อนดีหรือเปล่า คิดให้รอบคอบก่อนนะ เราจะเรียงลำดับการพูดอย่างไร ความเครียดเล็กๆตรงนี้ค่ะ มันทำให้เรามีความรอบคอบ เกิดความกระตือรือร้นค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่ความกลัวของเราอยู่ในระดับที่สูง มันจะกลายเป็นภัยเงียบได้นะคะ แล้วก็ภัยเงียบตรงนี้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันสถิตอยู่ในความคิดหรือความรู้สึกของเราค่ะ มากเข้า มันจะเป็นการปิดกั้นศักยภาพของคนเรา เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเราเองไม่กล้า บางทีเราเองอาจจะต้องให้บุคคลรอบข้าง เป็นคนที่ช่วยกระตุ้นเราแล้วล่ะค่ะ คือการพูดบอกว่าต้องกล้าพูดสิ ต้องทำสิ มีอะไรก็กล้าเสนอสิ อย่าไปกลัวสิ อาจจะเป็นสิ่งที่ง่าย แต่สำหรับคนที่มีอาการกริบที่รุนแรง เพราะมันมีความกลัวที่เยอะมากเนี่ย สิ่งที่จะช่วยได้ค่ะ ก็คือคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนที่ทำงานน่ะนะคะ สิ่งที่จะช่วยได้ค่ะ การที่เราสามารถให้กำลังใจคนที่ทำงานได้ ให้กำลังใจด้วยผ่านทางภาษากายของเรานะคะ นิ่งพร้อมที่จะฟัง ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบพูดไปก่อนนะคะ ว่าถูกหรือผิด แต่พร้อมฟังความเห็น พร้อมฟังความคิดค่ะ พร้อมฟังด้วยท่าทีที่สุขุม หรือไม่ตัดบทหรือมองข้ามคนอื่นนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีตัวตน ตรงนี้ก็จะทำให้คนที่มีอาการกริบ มีอาการที่ดีขึ้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นคนที่กริบเองอย่างน้อยๆหาคนนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจได้ เราเชื่อใจได้ ช่วยบอกเขาหน่อยว่าเราเองอ่ะ เรามีความรู้สึกกลัวอยู่ อยากจะให้ช่วยนะคะ สนับสนุนเราหน่อย support เราหน่อย ให้กำลังใจเราหน่อย อยู่ข้างๆเราหน่อย เพื่ออย่างน้อยๆเราจะกล้าพูดได้ หรือเธอ เธอนำก่อนได้ไหม ถ้าเธอเนี่ยเราว่าในเรื่องนี้เราก็มีความเห็นเหมือนกัน แต่เรายังไม่กล้าพูด เธอเกริ่นก่อน หรือว่าเธอพูดก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะลองพูดดูนะคะ หรืออาจจะลองดูนะคะ ถ้าเราอยากจะเสนอความเห็น ให้คนแรกคนที่สองพูดไปก่อน และเราเองเป็นคนที่สามที่พูดก็ได้ หรือถ้าใครค่ะที่สามารถรวบรวมความกล้าได้เลย อาจจะใช้ความกล้าของตรงนั้นนะคะ แล้วใช้วิธีการเปลี่ยนความคิดว่าถ้าอย่างไรเสีย ฉันพูดก่อนเลย ถามเลยแล้วกัน เพราะว่าใช้วิธีคิดค่ะว่าถ้าไม่ถามแล้วก็ไม่รู้ ถ้าถามก็รู้จะได้ไม่ต้องเก็บความอึดอัดใจหรือความคับข้องใจ ถ้าถามก็จบ ถ้าคนเขาบอกว่ามันไม่เห็นต้องใส่ใจเลย ก็แค่ตัดความคิดนั้นไป ก็เราจะได้ไม่ต้องคิดเรื่องนี้อีก ถ้าการพูดของเราค่ะ การนำเสนอของเรา มันอาจจะพูดแล้วนะคะ อาจจะถูกคนอื่นมีการขัดขวางหรือว่ามีการพูดตัดบท แล้วก็เรียนรู้ค่ะจากการฟังคนอื่นแทนว่า อ่า แล้วคนที่ไม่ตัดบท แล้วคนอื่นที่พูดได้ แล้วคนอื่นรอบข้างด้วยเขารับฟังนั้น เขาพูดแบบไหน เขาพูดอย่างไร เขานำเสนอด้วยวิธีการไหน ค่อยๆเรียนรู้ค่ะ เพื่อที่จะกลับมาพัฒนากับตัวเองได้ ตรงนี้ค่ะมันถึงจะช่วยทำให้อาการของอาการกริบนั้นคลายตัวได้นะคะ หรือแม้กระทั่งค่ะ การที่เราจะต้องเอาชนะตัวเองนะคะ กล้าแสดงออกกับกลุ่มไหนก่อน คือกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มที่เรารู้สึกว่าเรากับคนในกลุ่มนั้นนะคะ มีระดับระดับเดียวกัน จะเป็นในเรื่องของระดับของการทำงาน ระดับการศึกษา หรือระดับของความรู้สึกทางใจของเราอะค่ะ ว่าเราอยู่กับกลุ่มนี้แล้วเราไม่กลัว เราอยู่กับกลุ่มนี้เราสามารถแสดงออกได้ เราสามารถตัดสินใจได้ เราสามารถเสนอความเห็นได้ กล้าที่จะแสดงออกกับกลุ่มที่เรารู้สึกว่าเป็นกลุ่มนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยกับการพูดจาก่อน ถ้าเรากล้าพูดกล้าแชร์นะคะ กับกลุ่มเล็กๆกับกลุ่มที่เรารู้สึกมั่นคงปลอดภัยได้ แล้วกลุ่มที่เราเริ่มกล้าๆกลัวๆตรงนี้ค่ะ อย่างน้อยๆตัวประสบการณ์ที่เรากล้าพูดกล้าแชร์ได้ มันจะทำให้เรากล้าที่จะพูดกับกลุ่มที่อาจจะเรียกว่าเราค่อนข้างจะตื่นเต้นได้ดีขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้วิธีการอีกอย่างก็คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มทำงานเราไม่คุ้นเคย ดังนั้นทำยังไงดีล่ะ อย่างนั้นแล้วเราไปถามก่อนดีไหมนอกรอบ เราจะไปขอความรู้ก่อนดีไหมนอกรอบ เป็นลักษณะของการคุยนะคะ บุคคลต่อบุคคลก่อน แล้วถ้าเกิดความเข้าใจมันจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้น เมื่อเข้ามาคุยกับกลุ่มค่ะ ก็สามารถที่จะคุยกันได้ดีขึ้น ดังนั้นเห็นนะคะว่าอาการกริบค่ะ มันจะสามารถที่จะผ่อนคลายตัวเองลงได้ อาศัยจากปัจจัยสองส่วนนะคะ คือตัวเราเองด้วยค่ะ กับคนข้างนอกก็คือสิ่งแวดล้อมด้วย ถ้าเรามุ่งแค่ต้องสิ่งแวดล้อมดีอย่างเดียว ตัวเราเองก็อาจจะไม่เกิดการพัฒนาได้ แต่การพัฒนาของตัวเราเองได้ ถ้าเราสามารถที่จะมีคนที่เรารู้จักมีกลุ่มที่ทำให้เป็นกลุ่ม support เราให้ดีขึ้นด้วยเนี่ย อาการตรงนี้ค่ะ มันจะค่อยๆทลาย ลดน้อยถอยลง แล้วเราก็จะเป็นคนที่กล้าพูดได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะค่อยๆทลายอาการกริบให้น้อยลงค่ะ ลองสังเกตตัวเองนะคะว่าอาการกริบของเราค่ะ ถ้าได้ทำตามวิธีการที่บอกแล้วนะคะ มันมีอาการลดลงมากน้อยเพียงใดค่ะ และเขียนคอมเมนต์มาได้นะคะว่า เอ๊ะ ได้ไปทำแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เพื่อเราเองจะได้รู้ด้วยนะคะ ว่าเทคนิคที่เราให้ไว้นี้ คุณผู้ฟังเองสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันได้ใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ